โม่ให้ขาดเลย โยง่ายโยง่ายโยง่าย จริงจบ โยเรียกดิโยเรียกดิ โยโยให้เสียงหน่อยเรียกเลย เรียกเอาบอลเลย อย่าเกรงใจกันเรียกเลย โยอย่าเดินโยอย่าเดินโยอย่าเดินตัวหลังโย
เอาเรามาดูกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับเกมระหว่าง LS Scale เจอกับบางบอนวิลล่าครับ เกมครึ่งหลังผ่านมาทีเศษเนี่ยก็ยังเป็นสกอร์ในครึ่งแรกครับ เสมอกันที่0-0ครับ น่าเชื่อว่าเกมคู่นี้ถ้าสกอร์แรกมาเมื่อไหร่เนี่ยเกมสนุกแน่นอนครับ บอลอยู่ตรงกลางครับพี่อาร์ต แม่ไม่ให้ทางซ้ายครับกลับมาตรงกลางที่ก๊อฟ ไหลมาแล้วโอ้โหดูครับแม่จังหวะนี้เร่งเกินไปครับ ให้มาที่ซิง
หลังเข้าสิง
ไหนวันทูมาจังหวะนี้แม่ให้เผื่อไปนิดหนึ่งครับ
วิ่งไปก่อน สไลด์เดสัตว์
ได้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาของบางบอนวิลล่าพี่เต้สาดทิ้งขึ้นหน้ามา แล้วดูว่าเตะบอลลอยมาจังหวะนี้ยังไม่พ้นอันตรายครับLS Scale นะโหม่งต่อมาที่โย
โยเอาบอลอยู่บอลดิ
โยเนี่ยครึ่งแรกมีอาการบาดเจ็บครับแล้วก็ออกไปครับแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยกลับลงมาแล้วครับ เป็นกำลังหลักในแนวรุกของ LS Scale อีกหนึ่งคนครับโย แล้วหลอกสวยจังหวะนี้ไว้ขึ้นมาทางซ้ายครับแทงต่อมาแล้วชาติลูกนี้โอ้ ไม่ได้ประตูชาติโอ้จังหวะที่แตะหลบผู้รักษาประตูไปแล้วแต่ว่า โอ้โหยิงไปชนสองเสาเลยครับแล้วสิงยิงมาก็ ยังปัดทิ้งออกไปได้ครับ
ไปได้ส่งหน่อยเว้ย
แล้วเตะมุมมาจังหวะนี้ยิงด้วยซ้ายก็ยังไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหจังหวะของชาติก่อนหน้านี้ครับ แต่หลบผู้รักษาประตูไปเนี่ยนึกว่าเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่ายิงไปชนสองเสาครับไม่เข้าครับเด้งออกมาครับ โอ้ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับสำหรับบางบอนวิลล่าครับ โอกาสบางบอนวิลล่าในครึ่งเวลาหลังเนี่ยชัดเจนกว่าจากจังหวะเมื่อสักครู่ครับ แต่ว่าสกอร์ก็ยังเสมอที่0-0ครับบอลอยู่ที่โยครับ LS Scale ถ่ายกลับมาตั้งกันใหม่ที่เบิร์ดครับ
โม่ขยับเข้าไปเลยโม่
เบิร์ดให้มาติดแล้วดูว่าบางบอนวิลล่าจะสวนกลับมาเป็นแผงเลยครับ โอ้โหชาจับบอลยาวเกินไปจังหวะนี้ ก็ยังเป็นเบิร์ดที่มาช่วยเตะออกข้างไปได้ครับ พุ่งกลับมาพี่อาหมุนหาเหลี่ยมอยู่แล้ว จังหวะนี้ก็ยิงไปโดนพวกเดียวกันเองออกหลังครับ
บอกกรรมการก่อนนะจะเปลี่ยนตัวบอกกรรมการนะ
ได้บอกกรรมการเนี่ย ใครวะโยโยโยเหรอ ไหวเปล่ามันไม่ไหวมั้ง
ให้มายังติดกองครับบอลอยู่ที่หนึ่งครับถ่ายกลับมาที่เบิร์ด เราให้ทะลุช่องมาลูกนี้ไม่รู้กันครับวัดทิ้งออกมาทางด้านขวาชาตามมาเก็บบอลแล้ว แต่ล็อกลูกนี้ยังเป็นแน็กที่มาเก็บไปได้ครับ หากกลับมาจะให้หนึ่งลูกนี้ยังเป็นไม้ที่ตามมาช่วยสกัดออกมาได้ครับพี่อา โอ้แล้วจิ้มที่บอลสวยครับเบิร์ดจังหวะนี้หลุดมาตรงกลาง ยิงเองแต่ว่าจังหวะนี้ยังไปติดกอล์ฟครับ ไว้ ให้ต่อมาพี่อาลูกนี้ใช้ตัวบังแล้ววนกลับมาหาบอลเจอจังหวะนี้ยังครองบอลอยู่ครับบางบอนวิลล่าเปิดเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาเอากอล์ฟ หนึ่งกลับมาตั้งกันใหม่ครับ เต้ทิ้งโด่งมาลูกนี้ก็เข้ามือผู้รักษาประตูครับ ป๋องทุ่มให้หนึ่งครับจังหวะนี้ เลี้ยงเข้าในแล้ว สิงพยายามจะแตะออกมาทางซ้ายเนี่ยมีโยเติมขึ้นมาแต่ว่าจังหวะนี้มัน ไม่ถึงครับโยดักบอลได้แน็ก
ให้แล้วไป
กอล์ฟ
ให้แล้วไปดิโย
แล้วหนึ่งตัดได้ครับทางซ้ายยิงอัดลูกนี้ฉลับออกหลังครับได้เป็นลูกเตะมุมครับ ได้ลุ้นจากลูกเตะมุมบ้างครับ LS Scale แล้วข้างสนามเนี่ยจะมีการขอเปลี่ยนตัวครับ เอาพี่เหน่งออกมาครับ
ลองได้ลองนะแนท
เล่นสั้นเลยครับหนึ่งยิงหักข้อลูกนี้ก็
มา
ไม่ตรงต่ออีกครับ
เฮ้ยดูตำแหน่งดิ ตำแหน่งด้วยตำแหน่ง
ชาติเก็บบอลได้ทางซ้ายครับแม่จะล็อกลอดขายังไม่ผ่านเบิร์ดครับ แล้วทะลุมาตรงกลางครับเบิร์ด ยังได้อยู่ครับคืนกลับมาหนึ่งลูกนี้ก็แม่ดูครับ จังหวะเนี่ยมันยังขาดขาดเกินเกินอยู่ครับ LS Scale พี่อา เอาแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับ LS Scale จะถอดใครออกครับ จะถอดโยออกครับ
เฮ้ยแจ้ดูดิแจ้ก่อนให้อ่ะ
แต่แล้วออกมาทางซ้ายพี่อาแตะบอลขึ้นหน้าลูกนี้ใช้ตัวบางอยู่ครับ แล้วทำบอลหลุดออกข้างไปเองครับ
แจ้ดูก่อนให้นุ้ย
ออกมาทางขวา เบิร์ด หนึ่งแล้ว ทิ้งขึ้นมาข้างหน้านี่ก็ ไม่มีเพื่อนเลยครับ แล้วชาติหลุดมาทางด้านขวาจังหวะนี้ โดนลุมสองคนแล้ว
แจ้ไปแจ้ไปขวาว่าง
เปลี่ยนแกนออกทางด้านขวาแล้วมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่จังหวะนี้เล่นต่อครับ LS Scale สี่ยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับข้างสนามเอาน้ำไปให้ได้ครับบางบอนวิลล่าครับ ดูเพื่อนนิดหนึ่งครับ
จ้าดูหลังจ้าดูหลังจ้าดูหลัง
ยังได้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับบางบอนวิลล่าเบิร์ดโหม่งหนุนอีกทีหนึ่งแล้วจังหวะเนี้ย แย่งบอลกลับมาได้ครับ
ออกเลยไงมอก
ให้ตามช่องขึ้นมาที่สิงห์ครับ ดูว่าขยับจังหวะนี้ยังเป็นไว้ครับที่ดัก บอลไปได้ครับแล้วออกหลังได้เป็นลูกเตะมุมของ LS Scale ครับ ได้เป็นลูกทุ่มเท่านั้นครับจังหวะนี้สิงห์ หนึ่งแต่เข้าซ้ายแล้วใส่แม่แต่ว่าบอลยังเข้าข้างตะข่ายเท่านั้นครับ
ไปดูตำแหน่งดูตำแหน่ง
ถือว่าหาช่องยิงได้ดีแล้วครับหนึ่งแต่ว่าบอลที่ยิงไปยังไม่ตรงกรอบครับ
แจ้ร้องหน่อย
แต่เข้าในแล้วเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับไว้ แต่ล็อกจังหวะนี้ออกมาทางขวาชาติจับบอลแรกไม่ดีแต่ว่า
ไปเล่น
ปั๊มบอลกันแล้วดูครับ ไว้ โอ้โหยิงจังหวะนี้ถือว่ามีช่องแล้วครับ จะมีการเปลี่ยนตัวข้างสนามมีให้สัญญาณแล้ว น่าจะเป็นพี่อาร์ออกเอาพี่อ้วนลงมาครับ เบิร์ด ต่อมาที่ตรงกลางแล้วให้ตามช่องมาหนึ่งลูกนี้แตะเข้าซ้ายแล้วได้ยิงโอ้โหยังเป็นพี่เต้จังหวะนี้บีปัดทิ้งออกหลังไปได้ครับ เนี่ยไปปล่อยให้หนึ่งยิงบ่อยๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องดีเลยครับบางบอนวิลล่าครับหนึ่งเนี่ย มีโอกาสแล้วสามารถทำประตูได้ครับ
มอกระวังตัว
โดยเฉพาะเท้าซ้ายเนี่ยอันตรายครับ เตะมุมอีกครั้งครับ LS Scale เล่นสั้นครับนะ แล้วกำแพงเนี่ยถอยไม่ถึงนะจังหวะนี้ เล่นสั้นอีกครั้งหนึ่งครับนะแต่เข้าในแล้วส่องมาลูกนี้ก็ เนี่ยบอกก็ โดนปลายมือผู้รักษาประตูออกหลังครับได้เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ
โม่หลังนะโม่
แล้วหนึ่งจังหวะนี้จับบอลไม่อยู่ครับ
ป๋องสั่งหน่อยป๋อง
แต่แล้วผู้รักษาประตูเนี่ยไปผูกเชือกรองเท้าอยู่ครับ หนึ่ง แต่เอามาทางซ้ายครับจังหวะนี้ยังไม่เปิดทิ้งด้วยครับ บังอยู่แล้ว ได้ฟาวล์ครับจังหวะนี้ครับ
ลง แจลงแล้ว
ลงไม่ต้องเสียได้ลงเลย
เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาของบางบอนวิลล่าครับ
มอกอยู่ตัวด้วยมอก
วัดเตะขึ้นหน้าลูกนี้ไม่ดีครับบอลออกจากเท้าเนี่ยรู้ตัวเลยครับ
ตกใจ เตะเอาไว้เฮ้ย
ยังได้เป็นลูกทุ่มของ LS Scale ครับ บริเวณกลางสนามครับทุ่มมาอ้าวแล้วปล่อยบอลตกจังหวะนี้ LS Scale เบิร์ดยิงไกลลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับ จะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามเนี่ยมารออยู่แล้วบางบอนวิลล่าจะเอาชาติออกครับ เล่นไปเล่นมาเนี่ยเวลาเหลือ6 นาทีเศษๆครับในครึ่งเวลาหลังครับ ให้มาเบิร์ดลูกนี้จับบอลแรกไม่ดีแต่ว่าไว้เนี่ย สกัดทิ้งออกข้างไปก่อนครับ เดี๋ยวปั๊มบอลกันจังหวะนี้เสียบอลให้กับบางบอนวิลล่าหลุดมา3 คนครับ หักมา ยังได้อยู่ครับตรงกลางบางบอนวิลล่า ไหลออกมาทางขวาครับ แล้วจังหวะนี้จะสวนกลับแล้วครับ LS Scale ตัดบอลได้ออกมาทางขวาครับ
เฮ้ยเอาดิ
หักกลับมาลูกนี้ก็ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามครับ
ล้นไปนู่นเลยนะแทนตำแหน่งกันเลย บอกเลยใครเรื่องไหนมึงบอกไปเลย
LS Scale เนี่ยจะส่งลุนลงมาส่วนทางด้านบางบอนวิลล่าจะเอาพี่หาลงมาแทนไว้ครับ เตะมุมอีกครั้งครับ LS Scale ซิง ยกมาเสาไกลลูกนี้แน็กโหม่งตั้งมาแต่ว่าบอลเนี่ยน่าจะออกข้างไปแล้ว พุ่งไกลมาพี่อาลูกนี้เบียดกันอยู่แล้วดูว่า จังหวะนี้เข้าจากด้านหลังครับฟาวไปก่อนแล้ว เสียฟรีคิกให้กับบางบอนวิลล่าจังหวะนี้ได้ลุ้นจากลูกฟรีคิกบ้างครับ LS Scale จะใช้กำแพง2 คนครับ อย่าวิ่งมาปั่นลูกนี้ ดูครับยังไม่ตรงกรอบครับสำหรับพี่อาวันนี้ เล่นเร็วเลยครับ LS Scale นะ อ้วนถ่ายมาที่กอล์ฟตรงกลางลูกนี้ แต่จะไหลให้ทางซ้ายเนี่ยยังโดนดักอยู่ครับ ลุน โดน ระวังนิดนึงนะจังหวะแบบนี้ครับ โดนใบเหลืองไปครับพี่อ้วน แค่จังหวะที่ลุนเนี่ยจะแหวกสองครับแล้วโดนแซนด์วิชเลยจังหวะนี้ เอาละครับLS Scale มาให้ลุ้นจากลูกฟรีคิกบ้างครับ โอ้ถือว่าเหลี่ยมเนี้ยเนี่ยซิงเนี่ยยิงได้เลยครับ ซิงวิ่งมาแล้วโอ้โหดูครับยิงจังหวะนี้ผู้รักษาประตูยังปัดได้ปลายมือครับ
ดูเร็วๆนะเว้ย
เตะมุมเล่นสั้นเลยครับซิง ลูกนี้ยังไม่ยิงครับ โอ้แล้วจะวันทูกลับมาแล้วเอาแล้วจะสวนกลับแล้วก๊อฟ แทงลูกนี้ช้าไปนิดนึงครับ แล้วยิงมาลูกนี้โอ้ยังติดวัดครับแถวสองซิงแต่แล้วจะไปเอาโอ้โหจังหวะนี้ยังแหย่ทิ้งออกหลังไปได้ครับ โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าหลุดมาเนี่ยบางบอนวิลล่าเนี่ย3 คนครับ โอ้แล้วกรรมการเนี่ยให้เป็นลูกฟรีคิกครับจังหวะนี้ โอ้กำแพงเนี่ยต้องตั้งกันดีๆเลยแล้วจังหวะเนี่ยเหลี่ยมเนี่ยเท้าซ้ายเนี่ยได้ลุ้นครับ ซิงยิงยัดมายังปัดทิ้งออกมาได้ครับมงหนุนออกมาอีกทีหนึ่ง แล้วก๊อฟ โอ้โหจะโดดตีลังกายิงจังหวะเนี่ยหนึ่ง ให้มาแล้วโอ้โหมันลึกเกินไปครับพยายามจะให้เพื่อนทางด้านซ้ายครับ เป็นบอยที่ลงมาใหม่ครับ ให้มาทางซ้ายเนี่ยสวยครับ เก็บบอลได้แล้วจะแหวกเข้าในยังไม่ได้ครับบอลอยู่ที่ก๊อฟครับบางบอลวิลล่า
เฮ้ยบอยหลังอ่ะดูดิขวา
แต่เราเสียบอลให้กับLS Scale ครับ ลุน
บอยขึ้นหน้าไปดิบอย
เบิร์ด ให้ตามช่องลูกนี้ก็
บอยไม่ต้องลงมาลึกดิบอยบอย
เพื่อนเติมไม่ทันครับ
ไม่ต้องลงมาลึก
ได้เป็นลูกทุ่มของบางบอนวิลล่าตอนนี้เหลืออีก1 นาทีเศษๆครับ
โอ้โห
โอ้จังหวะนี้มาจากด้านหลังแล้วเข้าสกัดรุนแรงครับ ก็ถือว่าเข้าช้าไปนิดหนึ่งครับบอย
ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป
เสียฟาวให้กับบางบอนวิลล่าครับ
บอยบอย บอย มาตามหน่อยสูงไปสูงไปได้
ได้ลุ้นกับลูกฟรีคิกครับจังหวะนี้ก๊อฟทิ้งมาแล้วเป็นป๋อง สกัดออกมาได้ครับจังหวะ2 LS Scale ดักได้ที่แน็กครับไปทิ้งออกมาแล้วแต่ยังหม่งได้บางบอนวิลล่าก๊อฟ โอ้ให้เพื่อนทางขวาลูกนี้ก็ แรงออกข้างไปครับ หนึ่ง แล้วไปริมเส้นจังหวะเนี้ยทำชิ่งกัน2คนครับ หนึ่ง ผู้จะไปทางแค่จังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านกอล์ฟครับ
ตรงชื่อตรงนั้นนะ
ยังได้เป็นลูกเตะมุมครับสำหรับ LS Scale แล้วจังหวะนี้ไม่เข้าใจกันอีกครับหนึ่งจะปล่อยให้แน็กข้างหลังครับ พุ่งเร็วมาก๊อฟ โอ้โหจังหวะนี้เบิร์ดดักได้สวยครับ แล้วแน็กดูว่าบังจังหวะนี้เอ้าแล้วโดนแย่จากขาเลยครับก๊อฟ ยังเป็นเบิร์ดที่ดักไว้ได้จังหวะนี้แล้วจะสวนกลับครับบอลอยู่ที่ซิงครับทางด้านซ้าย ลุน ซิง จังหวะนี้เพื่อนเปิดให้แล้วแหวกกองหลังได้แต่ว่ายิงไปเข้ากองของผู้รักษาประตูครับ จังหวะเนี่ยกรรมการน่าจะมองว่าบอลมัน แรงออกหลังไปก่อนแล้วครึ่งหลังเนี่ยทดเวลาบาดเจ็บ2 นาทีครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วด้วยครับ ก๊อฟ เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับ
เวลาจ่ายต้องมองอ่ะ เวลาจ่ายต้องมอง
พี่อายกมาลูกนี้ไปคนละทางกันอีกครับ
หางตาก็ต้องเห็นสีเสื้อแล้วไงให้หางตามองไม่ได้
เกมเนี่ยเข้าสู่ช่วงท้ายแล้วในครึ่งเวลาหลังครับสำหรับคู่ต่อไปเนี่ยจะเป็นเกมระหว่าง
มันดูยากนะ
คิงเดวิลจะเจอกับทางด้านช่อมะกอกครับ แม็กบังแล้วลูกนี้ไปเองครับจังหวะนี้แหวกมาแล้วได้ฟาวล์
บอยบอยไป
นี่ครับถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีครับจังหวะปะทะกัน 50-50 แบบนี้ครับ แล้วก็เดินมาสัมผัสมือขอโทษกันครับ ถือว่าเป็นตัวอย่างให้แก่นักเตะหลายๆทีมครับ เนี่ยเตะบอลแล้วมีสปิริตแบบนี้น่าสนับสนุนครับไทยมาทางซ้ายครับแน็ก แล้วสับหลอกอยู่จังหวะนี้ย้อนกลับมาที่ซิงตั้งแล้ว แม่ยังไม่มีเหลี่ยมยิงจังหวะนี้ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ LS Scale อยู่ในช่วงท้ายแล้วตอนนี้ แล้วชาติจะแหวกมาแล้วตัดบอลได้ครับเบิร์ต โอ้โหนี่นะจังหวะที่จะสวนกลับเนี่ยให้บอลกันไม่แม่นครับ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย สุดท้ายแล้วสุดท้ายเอาหน่อย
เตะมาแล้วดูว่าพี่อาร์ต ยังแย่ทิ้งออกข้างไปได้ครับ
เอาหน่อยเอาหน่อยสุดท้ายแล้ว
หลบมาหนึ่งครับจังหวะนี้จะหลบสองคนหนึ่งดักบอลได้ซิงแล้ว ดูครับเบิร์ตตรงกลางยิงอัดมาแล้วแม่บอลชนคานแล้วยังเด้งมา LS Scale โอ้โหยิงไม่ได้ครับจังหวะสองยังเป็นพี่อาร์ที่เตะทิ้งออกข้างไปครับ ทุ่มมาหนึ่ง ล็อกมามีสามคนครับตรงนั้นครับยังเล่นกันที่แคบๆอยู่ครับแน็ก โอ้โหแล้วหนึ่งเนี่ยพยายามจะหักตัวยิงลูกนี้ โอ้โหแล้วให้ขึ้นมาทางซ้ายบางบอลวิลล่าไม่ทันแล้วครับ สำหรับเกมคู่ต่อไปเป็นเกมระหว่างคิงเดวิลจะเจอกับทางด้านช่องมาก่อนยังไงเตรียมตัวได้เลยครับทั้งสองทีม แล้วไม่ทันแล้วครับ เชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ ขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ โอ้โหวันนี้ถือว่าสู้กันสุดมันเลยครับรูปเกมเนี่ยสูสีคู่ขี้แล้วมีโอกาสทำประตูด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ว่า จังหวะจบเนี่ยยังไม่มีใคร ทำประตูขึ้นนำได้สักทีแล้ววันนี้ก็เลยเสมอกันไปที่0-0ครับเกมคู่ที่3ของเราครับ ต้องขอขอบคุณ LS Scale แล้วก็บางบอนวิลล่าไว้นะที่นี้ด้วยครับ โอ้ถือว่าเล่นเกมกันเนี่ยอยู่ เล่นกันอย่างมีสปิริตครับต้องขอขอบคุณทั้งสองทีม